สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 24 นะครับมิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 เนาะ โอ้กำลังจะเที่ยงเลย <laughs> กำลังจะเที่ยงแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ จะมาแนะนำนะครับ นี่แดดเปรี้ยงเลย ผมจะมาแนะนำคือนะครับ ผมได้ทดลองปลูกหญ้านะครับจำนวนนะครับ 4 ถึง 5 สายพันธุ์นะครับ ในพื้นที่เดียวกันการจัดการ แทบจะคล้ายกันนะครับ แต่นะครับ เราไปชมดูซิว่านะครับ การเจริญเติบโตของต้นหญ้าที่เราปลูก เป็นเช่นไรบ้างนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับไปเจอข้อมูลนะครับว่ามีชนิดหญ้า ที่เรียกว่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ อันนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเนเปียท้ายเขื่อนนะครับในท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ก็คือซุปเปอร์ลีฟก็คือใบเยอะนะครับ ภาษาอังกฤษก็ว่าอย่างนั้น ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ กอเนี่ยแต่กอดีนะครับดก ใบนะครับหนานี่จริงๆแล้วข้อพิเศษที่สำคัญอันหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนเปียอย่างนรกจักรพรรดิ ปากช่องเอยเนี่ย เขาจะสูงยาวแต่ว่าลำต้นเขาจะแข็ง เราก็ต้องจัดการด้วยวิธีการสับหั่นอะไรพวกนี้ให้กับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับแต่อันนี้นะครับอันนี้ ลำต้นอ่อนแต่กอดีนะครับตั้งแต่การปลูกครั้งแรกเลยนะครับก็คือเขาจะแตกกออย่างนี้เลยนี่ซึ่งผมปลูกเมื่อวันที่17นะครับ เดือนนะครับเดือน พฤษภาคมนะครับก็นับมาถึงวันนี้มันได้1เดือนกับ1สัปดาห์ครับ1เดือนกับ1สัปดาห์ ผมปลูกที่กล่าวไปตั้งแต่แรกก็ 4-5 ชนิดที่ปลูกก็คือนะครับ พอดีว่ามันนะครับท่อนของ ท่อนพันธุ์ผมสั่งมาแล้วนะครับปรากฏว่าปลูกไม่พอนะครับผมก็เลยได้โอกาสนะครับ ขยายพันธุ์ หญ้าชนิดอื่นๆมาใส่เพิ่มเติมไปนี่ดูสภาพนะครับดูสภาพ เนี่ยภาพรวมๆตรงนี้นะครับจะเป็นหญ้ากินนีนะครับด้านหน้านู้นนะครับจะเป็นต้นเป็นต้นเป็นกอเล็กๆนั่นแหละ คล้ายๆต้นตะไคร้นะครับเป็นหญ้ากินนี ข้างๆเขาก็คือเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ ปลูกวันเดียวกันการจัดการแบบเดียวกัน ครับ แต่ ผลลัพธ์แตกต่างกันแล้ว สองชนิดแล้วนะครับชนิดที่3ผมปลูกก็คือ เนเปียนะครับหญ้าเนเปีย อันนี้เป็นนรกจักรพรรดินะครับ นี่ พื้นที่เดียวกันการจัดการแบบเดียวกันครับ หญ้าเนี่ยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง คือเรามีอยู่แล้วเรามีทอดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากทราบว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไร นี่ครับเนเปีย ท่านดูเนเปีย ปลูกวันเดียวกันนะครับเนเปีย ตรงนี้จะมีหญ้าลูซี่ด้วย นี่หญ้าลูซี่ นี่หญ้าลูซี่ ก็คือทดลองปลูกนั่นแหละครับ ทดลองปลูก นี่ลูซี่ก็ดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ลูซี่ในหย่อมนี้หน่อยนึงครับ แต่เขาก็มีการแตกกอการเลื้อยของเขาอ่ะก็ไปได้เรื่อยๆ วันนั้นลูกชายผมเขามาทดลองปลูกด้วย แล้วก็มีหญ้าหวานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆ พวกเนเปีย ทีนี้ความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นเนาะทุกคนเห็นเลยชัดๆเลยเนี่ย ตรงนี้มีเนเปียท่อนหนึ่ง สองท่อนอ่ะ เนี่ยครับพื้นที่เดียวกันเลยกันจัดการเดียวกันเลยข้างหน้านู้นจะเป็นหญ้ากินนีนะครับ เป็นกินนีสีม่วงครับ เห็นต้นเขาจะออกคล้ำๆไหมครับ กินนีสีม่วงนะครับ ก็แต่กออยู่ครับ แต่กออยู่แต่เมื่อมาเทียบกันข้างๆกันเลยเอาเทียบกันข้างๆเลยครับ นี่ครับ ท่านเห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ถ้าทุกท่านเห็นภาพรวมนี้ อันนี้ดูที่นิ้วผมนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ครับ เป็น ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ฝั่งขวาฝั่งนี้นะครับ เป็นหญ้ากินนี ทีนี้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือว่า การเจริญเติบโต การแตกกอนะครับ การให้ผลผลิตเร็วกว่า หญ้าเหล่านี้ครับ 4-5 ชนิดที่ผ่านมาเนี่ย กินนีเอ้ยนะครับ เนเปียเอ้ยนะครับหญ้าหวานมีด้านนู้นครับ ก็หญ้าหวานลักษณะหญ้าหวานก็จะประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่แตกกอด้วยซ้ำนี่ อันนี้เนเปียนะครับ แต่หญ้าหวานก็ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งมันอยู่ไกลนะครับอยู่ไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ทุกท่านลองดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูลองเปรียบเทียบกันดูเลย มาดูหญ้ากินนีชัดๆนะครับหญ้ากินนี นี่ก็เป็นการแตกกอคล้ายๆตะไคร้ครับ ผมปลูกต้นเดียว ผมปลูกต้นเดียวหมายถึงว่าต่อกอหนึ่งผมจะแยกมาปลูกเนี่ยหนึ่งต้นครับ ก็เรามีนะครับ ก็เรามีสวนแปลงของกินนีอยู่แล้วล่ะ ก็เลยทดลองดึงเข้ามา ถอนเข้ามาเพื่อที่จะมาปลูกเป็นกอเป็นต้น เพื่อที่จะมาทดลองแล้วก็มาเพิ่มในขุมกำลังตรงนี้ว่าของเรามันมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก กี่ตารางเมตรอ่ะเนี่ยครับตรงเนี้ยประมาณ10ตารางเมตรว่าไปเลย มันก็เลย ได้เห็นภาพเปรียบเทียบกันนี่ครับ นี่ครับเปรียบเทียบกันเลยว่า ความแตกต่างข้อแตกต่างนะครับของชนิดหญ้า ที่เราปลูกลงไปเป็นเช่นไร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยดินของพวกเรานะครับ ดินน้ำอ๋อนะครับ เรื่องของน้ำเนี่ยผมมาปลูกช่วงเดือนนี้ช่วงที่ปลูกแล้วมีฝนตกลงบ้างนะครับ ตั้งแต่ปลูกเลย ไม่เคยได้รดน้ำตั้งแต่ปลูกเลยไม่เคยได้รดน้ำเพราะว่าเขามีฝนตกมาบ้างเนาะ นี่ครับนี่ครับไม่เคยได้ปลูกแล้วไม่ต้องรดน้ำเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17พฤษภาเป็นต้นมาเนี่ยครับไม่ได้ปลูกน้ำเลยไม่ได้รดน้ำเลย แต่เขาก็ให้ผลผลิตแล้วก็ให้ผลตอบแทนตามภาพที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับ ซึ่งผมก็เลยเก็บ เอาเกร็ดความรู้ หรือนะครับประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ยเอามาถ่ายทอดลงดีกว่า ผมว่าเผื่อ มีท่านใดนะครับกำลังมอง หาชนิดหญ้าเพื่อที่จะไปปลูกว่าจะปลูกชนิดหญ้าไหนดี ถึงจะตอบโจทย์นะครับ ผมก็อาศัยเช่นนั้นเหมือนกันครับ ผมก็เรียนรู้ดูนะครับ ทดลองดูว่าในสวนของเราเนี่ยเขาเหมาะ แค่ไหนกับหญ้าชนิดนั้นๆนะครับ อันนี้คือหญ้ากินนีเนี่ยปลูกมาแล้ว2 ปีกว่า เมื่อปลูกไปแล้วดินแข็งกระด้างใช่ไหมครับ การเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีนะครับ ครับนี่ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนครับ ปุ๋ยถึงน้ำดีนะครับ แล้วก็ดินเขาร่วนซุยกว่าที่เขาอยู่นานๆแล้วนะครับ จะทำให้เขาแตกกอแตกใบดีกว่าแต่พอระยะเวลาเขาผ่านไป เนี่ยครับจะมองเห็นว่ามันจะออกเหลืองๆครับออกเหลืองๆไม่ค่อยเขียวนะครับ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เขียวจริงๆ ก็ต้องเป็นปุ๋ยเคมียูเรียนะครับ มาหว่านมาโรยเลยครับ แต่เรา อย่าลืมว่าปัจจัยการผลิตถ้าเราลดต้นทุนได้นะครับ เราก็ อาจจะอยู่รอดได้นะครับ ถ้าเราต้องเสียเงินค่าปุ๋ย ตรงนั้นอีกนะครับ เราอาจจะนะครับ อาจจะต้อง ลงทุนเพิ่มเนาะ นี่ครับ นี่คือหญ้ากินนีนี่คือหญ้ากินนีครับ นี่คือแตกกอดี อันดับ ต้นๆเหมือนกัน แต่ว่านะครับ พอมาเทียบใส่ กับท้ายเขื่อนแล้วดูสิครับดูสิครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับ นี่ครับนี่กินนีนี่คือกินนีนะครับ ปลูกวันเดียวกัน แต่ท้ายเขื่อนก็ไปไวกว่า แล้วระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเร็วกว่า ผมมีใน แปลงที่ทดลองปลูกเล็กๆเนี่ย มีอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันก็ได้ตัดแล้วก็นับวงรอบดูแล้วนะครับ25 วันเนี่ยคือ โอ้ ตอบโจทย์เลย ผมว่าตอบโจทย์เลย ครับบางทีนะครับการจัดการของเราอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะปลูกหญ้าชนิดไหน อันนี้นี่คือหญ้าหวานอิสราเอลปลูกวันเดียวกันเหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับเขาก็จะแตกกอแล้วก็สูงได้ประมาณนี้ แต่หญ้าอันนั้น <laughs> ดูครับ ท้ายเขื่อนซูเปอร์ลิฟด้านนู้นนะครับ ดีกว่าไหมครับ ดีกว่าไหมครับ ก็สามารถติชมแนะนำมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเกิดประโยชน์แก่ท่านหรือว่า สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ผมก็ยินดีเลยนะครับ หรือว่าท่านมีข้อแนะนำติชมนะครับ ก็ ทักทายพูดคุยมานะครับ เรายินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วจะทำคลิปทำวิดีโอนะครับ ให้เกิดประโยชน์กับ ทุกๆท่านทุกๆคนต่อไปนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะครับสวัสดีครับ